คือแดดแฮงแท้เนาะ ช่วงบ่ายมื้อนี้เนาะ เทื่อที่สองของท่งที่สองพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่าน นี่นะ น้ำก็ได้เนาะ หนองของน้องเติ้นพี่น้อง นาตัวเพิ่นซื้อปีนี้ อ้าว อรซุนมาไสลูก ฮะ นายังบ่ได้น้อยๆ พี่น้อง ยังบักหลายๆ ซุเพิ่นบ่ได้ไถหูดเอาก็ 5-6 ไฮ่พุ้นได๋นี่ พี่น้อง สิเว้าลำอีกรอบเนาะ พ่อลูกแปดแม่ลูกแปดลงมาดำนาเฮา สมมุติเพิ่นอยู่ดำให้เนาะ บ่าวบอยเพิ่นก็บ่ปล่อยให้หิวดอกเนาะพี่น้อง แต่เฮาหิวหรือว่าเฮาบ่มีกิน เฮายังไปหานำมัน เฮายังไปกินมัน สิไปเซาะหยังพี่น้องเอ้ย ไปซ่าเฮาน่ะก็แม่เฮาก็ออดๆแอดๆ นั่นน่ะ เฮาก็พอแฮงแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาฮอดเบิ่งแม่ คันยามดำนาก็แล่นออกแล่นเข้านั่นแหละ บ่มีเวลาฮอดพักผ่อนพี่น้องเอ้ย แล่นออกแล้วก็แล่นเข้า มาถ่าย 10 กว่านาทีก็แล่นเมือ เฮายังบ่มีสิกินเลยพี่น้อง บ่าวบอยเพิ่นบ่ปล่อยให้ครอบครัวลูกแปดหิวดอกเนาะ เพิ่นก็เบิ่งก็แยงคือเก่าหั้นแหละ เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาดอก ที่กระเพาะขึ้นแล้วพี่น้อง ไปซดน้ำเป๊ปซี่นำอีเอื้อย อุ้ย คือหัวหยองแท้น่ะลูก ฮะ มามัดบ่ ป้าสิมัดให้นะ ผมนะ ฮะ มียางบ่ ฮะ ยางบ่มีบ่ เบิ่งป้าหายางก่อน <coughs> ได้จักไฮ่แล้วนี่ หาก็ได้ครึ่งไฮ่นี่ ค่อนไฮ่นี่ แฮปปี้ บ่ลงดำนา ฮะ บ่ มาขึ้นมา ป้าสิมัดผมให้ก่อน ดำ มึงสิไปไส มัดผมมาแล้วพี่น้อง <laughs> สองจอก แฮปปี้ มา มา มอสคือหน้าขาวแท้มอส ฮะ
ขาวบ่ หล่อบ่
หล่อ โอ้ย หน้าหิม สวัสดีป้าลุงแม่ลูก ดีแท็กพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
มาดำนาซอยบ่าวบอยยามแลงๆ มื้อเช้านี่พ่อเพิ่นลงเนาะ พ่อสิลงมาซอยอยู่บ่
เช้านี่เจ็บตาเลยบ่ได้ลง
อยู่ใกล้เถียงอยู่ งัวก็พองัว แบะก็พอแบะพี่น้องเอ้ย แบะเยื่อยบ่ สิได้จักไฮ่เด้ยามแลง มาดำอีกจักสามเช้าคือสิฮู้บ่อน ตัวว่าแนวใดมอส เนาะ อีกจักสาม เฮ้ย มื้ออื่นสายคนน่ะ มันบ่แล้ว กะกัน คนนะใส มันบ่แม่นน้อยๆ เด้อนาน่ะ ผู้ ผู้
โอ้ ฮอดเลย เพิ่มไปเรียนอะอยู่ดี
ฮะ
อีกเฮิงหั่นน่ะไปสิดำ
อีกเฮิงบ่ คันอาดำมาดำละจ้างอาเด้อ อาสิ
อากาศตัวนี้
เออ ก้ายาวสามตา ตอนตาน้อยๆ หนึ่ง
จะตกก่อนข่อยมื้อหนึ่ง
แม่นซะบ่
เออ จะตกก่อนข่อยมื้อหนึ่ง
เออ แม่นแล้วเนาะ มึงก็มาเนาะ มื้อตกกล้านะ
จะตกมื้อละข่อยก็ตื่นเช้ามาก็ฝนตก
ให้มึงดำ ดำกูแหละ เดี๋ยวกูจะไปซอยมึง
ดำนาแลงพี่น้องเอ้ย แน่ มัดจอกให้ละงามเลยเด้ แฮปปี้ โอ้ย อยากสิจ่องขึ้นตั้งผ้าแล้วเนาะ คนกระจูดอยู่ผู้เดียวนะ ป้าเคยหล่าคือเอาตะขาดตะขาดไว้หลายไฮ่แท้น่ะ
นี่อาจะเบิ่งตะขาดนั่น
พ่อบักเติ้นนี่เนาะ
สั่งมาเหยียบติ
<laughs>
พี่น้อง มาเด้อดำนา ดำนาค่ะ เละแพ้น่ะแพ้เลย
กูแนมเห็นหน้าไฮ่ใหญ่ กูก็ขี้งอละอีน้อย มึงเบิ่งดูนะ หน้าไฮ่ใหญ่อาน่ะ สามสี่ไฮ่น่ะ
โอ้ย แล้วแต่เด้อ กันบ่ได้มาดำซอยไผ
โอ้ย ก็บ่มาบ่
แต่น้ำกลางคุณแม่นบ่
บ่ น้ำใหญ่ๆ น่ะบ่แม่น แม่นแต่นี่ นี่ต้นขามตายไปขึ้นมานี่
มาดำซอยจ้ะ
ขึ้นมาหัน ขึ้นมาต้นตะแบงหันเด้น่ะ แล้วก็ขึ้นไปต้นข้อหัน แล้วก็ขึ้นไปหัน ขึ้นไปพูน
ตัวนี้บ่ได้ไถก็แม่นบ่
แม่น นี่ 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 เพิ่นจ่งไว้ให้งัวกินบ่แล้วเพิ่นสิไถเอา นี่แหละคันแดนนี่
อ้าว แล้วเห็นหยัง
แม่นสิเป่งน้ำตะกร้าบ่ ของมาหว่านปุ๋ยบ่ทันเป่งน้ำถิ่ม
บอกน้องที่แท็กว่าอันแบ่นะ มันตามันน่ะ
แบ่ แบ่แม่บ้าน
มันตาบอดลูก
มาดำนาป้าก็บ่ต้องย้านหิวดอก บ่าวบอยเพิ่นก็บ่ให้หิวดอก บ่าวบอยก็นำมาเลี้ยงคือเก่า
ใส่แดกแล้วสิเอาอาหารหมักมาสู่กิน
อาหารหมัก <laughs> อาหารหมักอิหยังวะ อาหารหมัก เว้าดีๆ เด้อ บ่แม่นห้ำบ่ บ่แม่นห้ำนะอีน้อย มึงเว้าดีๆ ได้
เอาก็หมักใส่ห้ำบ่แม่น
หมัก ปลาแดกก็ยังวะ อาหารหมักปลาแดก อาหารหมักก็คือปลาแดก อีหนาวน้อยมึงเอ้ย
แล้วแต่สิรังสรรค์เมนูออกมา
เออ
จะปิ้งก็ได้ ทอดก็ได้ ยำสดๆ ก็ได้
แกงก็ได้ตำก็ได้บ่ได้หลายสูตรขนาดเนาะ
ลาบก็ได้ได้เฮ้ย
เออลาบปลาแดกก็ได้
เอา
ก้อยกระแซ่บ
แม่ย่าเฮาก็เฮ็ดอันเด้เฮ้ย แม่พ่อใหญ่เด็ดน่ะ แล้วเอามาล้างก็ขากล้างละลายน้ำแล้วก็ผัก
จักแล้วเตงบ่ได้กิน
เล่นได้กินอยู่ได้
เออ
มาลาบยังไม่ท้าลาบ
อ่ะฮีดำแล้วออกมาถอนสองคนน่ะมาเอาหนานี่ลงนี่
What is this?
มันดำหน้าบ่ได้สมวกแล้วมาทางหนาใส่ใส่ได้ เออ
นี่เฮาว่าหน้าเฮาค่ำแล้วได้
บ่
เฮาว่าหน้าเฮาค่ำแล้ว
เออไผก็นั่งกำลังใหม่หนามันตอนนี้
กำลังใหม่
ต่อไปมันก็ใหม่ลามลงลามลง
แล้วก็สิได้ไปลุ่ม
อุทลาทามาบ่
หลังจากที่เฮาไปลุ่มแล้วเฮาก็สิมาเอาบุพาไปนำ
เออ
มาลูกมา หลาน
อ่ะออละซุนเอ้ยโทนี่ผู้ยุกะผู้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยาก
อ้าวตกเลย
จะลงแล้ว
ติดกับป่าช้า ยุกะ เอาลงให้ลุ่มผู้ลูก พูนอยู่ลงให้สุดผู้ลูก โทนี่
ตอนดำมันที่จบบ่ได้ห่าง
ดูพี่น้องโทนี่คนกะยังย้ายเต็มให้หน้าโอ้ยจะไม่เพิ่นดูค่ะ มึงยิดช้าเขาบ่อีน้อย เพิ่นดับให้หน้า <laughs> ยังสิเป็นหายบ่ เห็นมันนับอยู่แบบ บรรยากาศคนสิมายามแลง
อาบุพาแล้วจะเอาพัวมึง
เสียงอือน้องนอนอือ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 อยู่ ตู้นี่นะ สองโตน่ะก็อาบน้ำเองอยู่ในหนองในอันนั้นน่ะในกระซาม
เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่บักซาเด้ บักซาเด้ บักแท็ก กูหาให้แล้ว มาแฮปปี้ มาแฮปปี้ ผู้บ่าวทหาร
โอ้ บักซามีเงินฝากธนาคารใด
โอ้ กูหาผู้บ่าวทหารให้อากู
อยู่ไสผู้บ่าวทหารบ้านใดเด้นี่ มีติ ผู้บ่าวอีหลีหรือแนวใดเนี่ย
จะคือจะไปจะเห็นผู้บ่าวอีหลีติทางหน้าเฮา
กูเห็นแต่งัวกับควายแล้วแซวๆ อยู่
ผู้บ่าวทหารเนาะเฮียเนาะ ทางหน้าเฮาน่ะเนาะ ผู้บ่าวปฏิการเก่าได้
เอ้ย เฒ่าเติบแล้วเขาว่าแนวนั้นน่ะ
บ้านเฒ่าได้
ครับ
แต่ว่ายังอยู่นะยาย
เขาก็ยังอยู่อยู่นะยาย
จักปีแล้วเป็นร้อยแล้ว
เขาก็ยังอยู่
เจ้าบ่ได้จักทีเดียวนี้นะ
ฮะ บ่ฮู้แล้ว
คนอหลี
ผี <laughs> มึงดูอีดาว อีน้อยสิฮะ ผีผัว ผีผัวให้มึง
บ่าวทหาร บ่าว
อุ้ย มันตาอย่าดำหน้าแท้
บ่เอาบ่ เธอเจวัดมันก็มีได้ แม่นบ่ได้แท้เจวัดน่ะ
พวกกับพวกผี
เอาก็เอาไปอยู่นำกัน
ผัวผียายผีผัว ผีเป็นผัว
เอาจ้า
อุ้ย ร้านน่ะได้แล้ว ผู้บ่าวหมอร้านน่ะ
บ่าวหมอ
หมอทหารเด้
เห็นแต่หมอทหารในลงทุนแหละ
สอง สี่ หก แปด เก้า 10 คน 11 ทั้งแฮปปี้ 12 ทั้งโทนี่ 13 พอที่แท็กป้าไก่ลงตะกร้า พอมึง ไก่ลงตะกร้าไปไม่ไปไหลไหม เชอะ เชอะ โอ้ เต็มตะกร้า โอ้ สิเป็นลมก่อน อันนี้มันสิขึ้นแล้วฮะ โอ้
ยายกระเทยลงมาแล้วเป็นสิเด็ก
<laughs> ได้ขึ้นแล้ว อ้าว กะนกกระแตกจากๆ โอ้
บ่ อีหนู มันให้ผัว มันได้ยินเป็นผัวใหญ่ มันลุก
ผัวใหญ่มันลุกก้า เด้ นั่น เออ ดังๆ
มันได้ยิน เอาดังๆ
วัฒนา แต่ว่าได้ยิน สินเอ้ย คือบุกเถอะเด้สิน ไฮ่นาทางเทิงบ่ยาว โอ้ ยาวเติบเลยไฮ่นะ หากบ่ยาวเท่าทางลุ่มพี่น้องเอ้ย ລົງມາແຕ່ບ່າຍໂມງກວ່າພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ລູກແປດ ແມ່ລູກແປດ ພາລູກສູ້ແດດເນາະ. ໄດ້ໂທນີ້ກັບຢູກິລົງມາພີ່ນ້ອງ. ແຮັບປີ້ ນັ່ງຊົງຄັນໄຖນາ. ເດັກນ້ອຍສ່ຳນີ້ເຮັດສ່ຳນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າດີແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ຂົນກ້າ ຍູ້ລົດເຂັນບໍ່ໄດ້ຢຸດ. ເຮີ ບົ້ງກະເລ່ນມາແຕ່ໃສ? ກ້າເພິ່ນກະເຂົາເຈ້ຕວນຫຼົກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢາກເບິດໄປພຸ້ນແຫຼະ ຕາສຸດທ້າຍເນາະ. ກະຊິດຳອີກມື້ອື່ນ ຄືຊິເບິດພີ່ນ້ອງ ກ້າເນາະ ອີກມື້ອື່ນມື້ຮືເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືຊິເບິດກ້າຍາວບ່າວບອຍເນາະ. ແຕ່ໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າຊິໄປເອົາກ້າລູກຫົກມາດຳເບິດ ແລ້ວກະຄືຊິຕໍ່ນາເຮົາຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍດີມື້ນີ້ກະ 10 ຄ່ຳ 11 ຄ່ຳແລ້ວເນາະ ຖ້າແມ່ວ່າຄ່ຳໜຶ່ງສອງຄ່ຳໃຫ້ລົງວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ກ້າກະຍັງນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກຫວ່າງສູ່ເຮົາລົງມາແຕ່ໂຮງພະຍາບານແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທີ່ເມດຕາຄອບຄົວລູກແປດ ແລ້ວກະເມດຕາຄອບຄົວເຮົາເນາະ ເມດຕາຫຼາຍໆຄອບຄົວທີ່ທຸກຍາກ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ເພິ່ນໝັ້ນເພິ່ນຍືນ ກິດຈະການງານຮຸ່ງເຮືອງທຸກໆຄົນເນາະ. ສາທຸ. ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຂອບຄຸນທຸກໆກຳລັງໃຈທີ່ໃຫ້ມາບໍ່ຂາດສາຍເນາະ. ເບິ່ງຂີ້ເມກກະຮູ້ພີ່ນ້ອງ ຝົນມັນຊິມາອີກລະ. ໂອ້ ມືດທຶບເລີຍ.